โอเคสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับ Borderlands 3 อีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งผมก็แอบไปเล่นเนื้อเรื่องมานิดหน่อยนะจนมายังที่แห่งนี้นะครับ แล้วก็ได้มาทำ side quest ครับเล็กๆน้อยๆเพื่อซ่อมเครื่องไอ้เจ้า โอเคนะครับ เนี่ยก็ได้ไปซื้อครับซื้อปืนมา เป็นปืนในตู้เครื่องนี้ครับ ซึ่งราคาก็ จัดเลยแล้วกัน ของดีของดี นี่ผมก็ได้เป็นปืนนี้มานะคนไอ้ปืนลูกปืนพกสีม่วงมาแล้วก็เมื่อกี้ก็เพิ่งซื้อลูกซองด้วย เปลี่ยนไปเลยแล้วกัน แล้วก็ที่เหลือก็ขายทิ้ง นะ
They might look small, but they're actually just far away.
เฮ้ย
I'm sure
มาคัส เหมือนจะได้ อ๋อปลดล็อกหัวใหม่ เราไปลุย quest กันต่อเลยแล้วกัน โอเค ซึ่ง quest ให้เราไปทางนู้นนะ ไปหาเอลลี่ มีกระสุนให้เก็บฟรีด้วย เอเลน
Now remind me,
โอ้ โอ้
what'd you say you was gonna do to my gal pal Lil?
จำฉันได้ไหม รู้ไหมว่าต้องใช้ยังไง ฉันจ่ายยังไง
Queen Tyreen will drink soup
โอ้โหราชินีได้โปรด
My bad, finger slipped. <laughs> Oh, howdy! Didn't see you there.
โอ้โห <laughs> อย่า เอลลี่นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ของเธอแล้วครับ ทุกครั้งที่มาเจอเธอก็จะแบบฆ่าใครสักคนให้ดู แล้วก็บอก โอ้ ไม่เห็นว่านายอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดี
I heard y'all were in the neighborhood.
โอ
Good to see old Lil found some new blood.
้ เธอตัว เล็กลงนะ ปกติ ตอนนั้น
I'm Ellie.
ตัว ยังใหญ่เนี่ยจะเป็นเงี้ยเลย
Hey, what are you staring at, hun?
เนี่ย <laughs> เฮ้ยแต่ก่อนตัวเราเล็ก
You're a natural with that rocket launcher.
ขนาดนั้น โอ้ฉัน มาเพื่อ rocket launcher น่ะ
My kind of girl.
สาวน้อยผู้แสนใจดี
Ain't you a heartbreaker? Lil said you was looking for a vehicle.
<laughs> โอ้ อย่าทำให้ฉันแตกขนาดนั้นเลย
Damn cultist stole all mine. Mind stealing me one back? Then I'll set you up with a catch a ride. And thanks for coming by.
ขอบคุณที่มานะ โอ้ให้เราไปเอารถ โอเค ได้เลยครับ คุณนายทำไมเลข2ตกลงมาจากข้างบนล่ะ <laughs> ตกใส่หัวใครตายหรือเปล่าเนี่ย
You're gonna get chopped!
เฮ้ย เฮ้ย โอ้เจ็เดี๋ยววะ เฮ้ย ไม่ใช้ลูกซองเลยอะลองใช้ลูกซองบ้าง อู้ แรงนะเนี่ยลูกซอง ใครบอกไม่แรงแรงนะ ของม่วงอย่างนี้แหละ แต่ว่าเกมภาค3ที่หาของ ทองง่ายหน่อย
If you want, you can try hijacking a vehicle. Ain't nothing to it. Just run up to one and kindly tell the driver to skedaddle.
อะไรอยากได้ รถ โอ้เฮ้ยมันมีโอกาสติดคิดด้วยเหรอ
Begging for a burial.
เรียบร้อยฮะ โอ้ยกระตุกจังเลย นี่มันเก่งนะมันกระโดดฟาดได้ด้วยอ่ะ โยมาล่างแยกของฉัน
A new chapter in me saga.
เรียบร้อยฮะ เราสามารถกด F อีกครั้งนะครับเพื่อกลับร่างแยกเราได้ด้วยเอา ร่างแยกหายไปแล้วกลับไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาท้าทายอำนาจมืดเหรอ ดูถูกหรือไง โอ้โห สวยครับแม่ เฮ้ย มาขับไล่ชนกันแง่วะ เรามีรถของเราปะ นี่ ก็จัดเลยละกัน อ๋ออธิบายรถนะครับรถของเอลลี่จะสามารถเอามาไล่ยิงชาวบ้านชาวช่องได้นะ ยังไงเหรอ เออแล้วก็ไล่ชนแม่งเลยยัดแม่แค่หัว
You'd need like a 20 pack. 18 bare mins. I know my clan betrayed me, but if the Calypsos mess with my Sun Smashers, then we have got a blood feud on our hands.
เฮ้ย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  เอาว่ะ
Which would be awesome! Oh, it's been a while since I got a good old-fashioned blood feud going.
มีคนหา เรื่องครับน้องๆ
4-0, baby!
มาดิก็มาดิ เฮ้ย
And you're dead. Fancy that!
ยิงโดนหรือเปล่ายิงโดนหรือเปล่า
A bigger mug to bloody my knuckles.
เฮ้ยกระสุนหมด
Swapping ammo!
เฮ้ยทำไมนี่มันถึงจังวะ ชิบหายแล้วทุกคนต้องใช้ตัวช่วย นี่ ว้า วแต่อุ้ยปืนดอบ
It's a beautiful day.
เฮ้ยเอาว่าปืนดอบทุกคน อ้าว ต้องเวล7ถึงจะใช้ได้ นี่ฉันอยู่ที่ไหนอ๋อนี่ลืมใส่เกราะนี่เองอุตส่าห์ซื้อมาว่าไม่อยู่ไม่ใส่ เกราะน้อยเกินกดวาร์ปกลับ มีใครอีกไหมต้องการจะท้าทายกับอำนาจมืด กับ hunter ผู้นี้โหดมากโหดไหมเหรอ อ๋อ นะครับหลังจากที่เราเข้ามา เอาว่ะเย็นแล้วลื่นเย็นแล้วลื่นจ๋าเลย ลื่นจ๋าเลยจ้า เก็บเงินเก็บทอง ชิบหายวิ่งออกก่อน นี่ใหม่แล้วแหลกใหม่แล้วแหลกใหม่แล้วแหลกพอเล่นมาแล้ว รู้ดี
Nice mustache, loser! Come on, come on, come on! You'll want to think twice next time.
ชิบหายแล้ว สวยครับ ไม่นมุงอินมุงอิน อ๋อ ใจเย็นพวกใจเย็น ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวโอเค
I protect the family!
นี่ขึ้นได้ทุกคน มาหลอยยิง เฮ้ย ไม่โดนยังไง
Popping!
โอ้ยปืนคุมยากจัดเลยภาคนี้ เรียบร้อยฮะ เก็บไปเลยไปรถยังไม่ตายอีกหรอครับน้องยังไม่ตายอีกหรอ เฮ้ย <laughs> เรียบร้อยฮะ โอ้ความกระสุนเพียบ เคลียร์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  อะไรเนี่ยกระสุน มีใครไหมครับแถวนี้ อันนี้คืออะไรอะเครื่อง เอาไปแดก เอาไปแดกเอาไปแดก
You should back away.
พบ เราอ้อมหลังนะครับ
Trigger finger's getting tired over here.
ทุบ
I'm gonna live forever!
เฮ้ย สวยครับ เฮ้ยเฮ้ยแตกแตกแตก โอ้ย
That one have a bounty?
ชิบหายแล้ว วันโจ วันโจเดี๋ยวต้องไปเติมเลือดก่อน เรียบร้อยฮะ ไปเลยระเบิดฟูฟู เคลียร์ครับระเบิดเคลียร์ทาง
Hey there, good looking.
สวยครับ แอบทำไมแอบทำไมแอบทำไมฮะ ตอนยิงอะห้าวจัดพอตอนจะตายแล้วแอบ เฮ้ยยิงใครอยู่เนี่ย มันมีทางซ้ายเรา What the fuck ยิง3นัดแล้วยังไม่โดนใครอีก <laughs> เก็บเงินเก็บทองก่อนนะครับ ทางซ้ายนี้ก็มีเฮ้ย เพราะว่า Joy COV เรียบร้อยฮะเรือเต็มละ ไป อันนี้เหมือนจะมีของให้ฟาร์มนะ แวะมาดูก่อนสักนิดแล้วกัน มือแข็งมากเลยมือแข็งมากเลยกล่องเงินกล่องทอง รูทให้หมดรูทให้หมด กล่องเงินกล่องทอง โอ้ Jesus Christ มาดิก็มาดิครับ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยววับได้เหรอ เชียร์แล้วเนี่ยครับ เฮ้ยเจ๋งจังวะกระโดดได้ช่วงนี้ภาค2ยังไม่เห็นกระโดดเลยอันนี้ทำไมมันจะห้าวอะไรขนาดนั้น สวยครับเก็บของนะเอาไปไว้ขาย ทำทองทรัพย์สินเงินทองว่ามีค่ามากมาย อย่าลืมเก็บไปใช้ด้วยนะฮะอันนี้อะไรทางลัดหรอ ทางขวานี่เหมือนมีอะไรให้ซื้อด้วยนะ อ๋อ โอเค เฮ้ย what the fuck อยู่ดีก็ตกเฉยอ่ะเรามาดูกันมีอะไรขายบ้าง มีระเบิด แต่ใช้ได้ตอนเลเวล6โอเคงั้นเราขายของกันก่อนดีกว่าครับ
ปืนเลเวล5มันปรับฟูได้ไหมเนี่ย ยา
กระสุนก็ซื้อเคลียร์แล้วดูซิตอนนี้ปืนอะไรน่าใช้บ้าง อ๋อ อันเนี้ยอันไหนแรงกว่ากันวะปืนลูกซองยังแรงกว่าทุกคน ใช้ลูกซองแหละ ปุ๊บ ปุ๊บ เฮ้ย เอาว่ะ บอสตัวใหม่โผล่มาแล้วเฮ้ยตัวนี้ไม่มีโล่ด้วย มึงต้องตายก็มาดิครับ เมาส์พีช อุ้ย อู้ ไปครับมาแล้วว้าว อุ้ย วู้ฮู้ บิง บิง เอาว่ะ สักพักอยู่ก็เหลืองอีกแม่งเกมนี้เย็ดแม่ เพลงมีเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ไหมครับ โว้ว วู้ เจ้า เฮ้ยเฮ้ยพวกเด็กน้อย เฮ้ย เฮ้ย เอาวะเอาวะเฮ้ยเฮ้ยใจเย็น เฮ้ยอุ้ยชิ มาเลยร่างแย่ของฉัน ฉันจะอ้อมไปตีหลังมัน สวยครับสวยครับ
I'll go ahead and take that.
สวยสวยสวย <laughs> โอ้ shit มาแล้วครับมาครับวิ่งซ้ายวิ่งขวาครับ อย่ารีบตายล่ะ เฮ้ย ก่อนนี้ครับ โว้ เฮียโลโล โวน <laughs> ไม่มีทางตายหรอกเว้ย หลังแย่ของฉันจะออกมา
No, not me! Shoot him!
เฮ้ยจีสัส ไอ้เฮียมีเด็กไหม ชิบหายจะตายฟรีแล้วเฮือไหมนะ เฮ้ยโอ้โห เกมนี้ถ้าไม่ตายไม่เรียกว่าเล่นเกมได้จบนะครับ สวยเรียบร้อยฮะ มา โอเค เฮ้ยมันมีท่านี้ด้วยอีมูด้วย เนี่ยตอนที่มันเนี่ยยกมือขึ้น อร่อยฟรีๆเลยนะครับน้องๆ มาเลยครับเข้ามาเลยครับ เข้ามาเลยครับ โอ้ โอ้ มาดิครับเข้ามาเลยครับ เฮ้ย เล่นหน่อยเล่นหน่อยพวกเล่นหน่อยเอาหน่อยพวก โว้ shit guy เฮ้ยกระตุกกระตุกเจ็บไหม เลือดเลือดเลือดสวยครับ โว้ เฮ้ยจะตายละ
What's that there?
เรียบร้อยฮะ
The vault map.
เออ โอ้ <laughs> โยงนั่นแหละพวกเองเนี่ย พวกเด็กเปรตทั้งหลาย แค่นี้เหรอ
I knew you'd find the map, killer. Bring it back.
ฉันรู้ว่านาย เจอแมปแล้ว
Don't let it out of your sight.
กลับมา พวก
I lost it once. I won't lose it again.
ไม่อยากที่จะเสียมไปอีกแล้ว โอเคครับแต่ผมกลับไปนะครับลิลิส เฮ้ยเดี๋ยว อันนี้ปืนนี้ไม่งสโคปยิงขวาว่ะ แล้วยิงตรง อ้าว เฮ้ยเท่จัดเลย กลับไงวะเนี่ยแผนที่กลับทางไหน ของเพียบเลยเนี่ย ทางนี้ละมั้ง ของดอกโคตรกากอ่ะ <laughs> ของผู้บัญชาการ อะไรอ่ะปืนน้อย ปืนสีน้ำเงินด้วย เก็บได้แล้วดิของมันเต็มแล้วทิ้งของเหรอ เสียงดรอปไม่ค่อย ไม่เป็นที่น่าพึงพอใจเลยนะเนี่ย ไปเช็คข้างหลังไหมมีอะไรไปบ้างไปดูก่อนข้างหลังนี้มีอะไรบ้าง เป็นทางไปต่อ อ๋อเป็นจุดแวะฟาร์มนี่หว่า แต่เราแวะฟาร์มสักครู่นะครับ โอ้แสงสีนีออน สวยงาม เฮ้ย ไอตรงนี้มันเปิดไม่ได้เว้ยทำไมวะ เดี๋ยวแผนที่ก่อนนะครับว่ามันให้เรากลับไปทางไหน อ๋อ อ๋อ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 โอเคโอเคเราสามารถอ้อมกลับทางเดิมได้นะไปทางนี้กัน เรียกว่า ดูทางฟาร์มไปด้วย โอเค รางวัลของคน สำเร็จ เฮ้ยทางไหนวะเนี่ย นี่ก็ทางลัดเหมือนกันนะ ก็ลงไปทางนี้ก็ถึงเลยเนี่ย แต่ว่าเฮ้ย อ๋อ มันจะมี quest ลับอยู่นะครับ อ่ะตรงเนี้ยเห็นปะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราว่างๆ ก็ถ้าเกิดว่าว่างๆก็มานั่งเล่นได้ quest ลอง side quest นะครับ มี2ที่เลยล่ะ side quest 2อันโอเค
You looking to act the maggot?
อันนี้เป็นปืนสายฟ้านี่หว่า
Perishable by design!
เยอะจัดเลย ไม่ work ไม่ work ละ มันปืนสายฟ้าทุกคน
Still got it.
สวย เรียบร้อยฮะเราต้องหาพวกหุ่นยนต์หรือเปล่ามันจะแพ้สายฟ้าได้ Jesus เคลียร์ครับ ทางแยกวะ
Now entering the troll zone.
วู้ โอ้ shit โอเคเรียบร้อยเคลียร์ ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน อย่าลืมนะครับผม